เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยก็ผมวันนี้อยู่เกม GTA San Andreas นะครับนั่นนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง Japan นั่นเองนะครับนะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมืองญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็น mod นะครับนะ เมืองญี่ปุ่นนะคือเป็นเมืองญี่ปุ่นทั้งเมืองเลยนะครับนะอันนี้ผมก็ไปโหลดมานะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดมาให้พร้อมเครดิตนะเพราะว่าผมไปโหลดมาจากที่อื่นเนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะครับ นี่เป็นไง คือเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะครับนะเรา mod เขาก็เยอะจริงๆนะตัวเกมนี้นะครับเป็นตัวเกมที่เป็นเมืองญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะเป็นพวกอนิเมะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีในตัวเกมนี้ที่เรารู้จักกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ผมจะเปิดให้ดูก็แล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ mod อะไรวะ teleport แน่เลยผมไม่รู้ดิ อันนี้จะเป็น mod แต่งตัวนะครับ โหแต่งตัวไม่ได้หลุดเลย อ๋อแต่งได้นี่ว่ะ โอ้โหมีเครื่องแต่งกายด้วยนะครับนะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยวะ โอเคผมจะไม่แต่งกันแล้วกันนะครับนะเอาไว้งี้แหละขี้เกียจนี่นะซึ่ง mod นี้ก็จะมีรถเยอะมากๆเลยนะครับแต่ผมจะมาเสกให้ดูซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออันไหนนะครับ โอเค ลอง ซึ่งโอ้ยเฮียเอ้ยกูกดผิดตลอดเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคเสกรถอันไหนวะอันนี้ปะ อันนี้ก็เป็นเสกรถนะครับซึ่งรถก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับนะอันนี้ปุ๊บ ลองมอไซค์ดูหน่อยสิมอไซค์ไม่มีเลยนะครับนะ แต่ว่ารถอื่นจะมีนะพวกรถนี่มีรถตำรวจด้วย <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับนะ โอเค in Japan ของจริงมา จริงๆผมอยากพูดว่า CJ in Japan แต่ว่าไม่มันอันนี้ผมไม่ใช่เล่นไม่ได้เล่นตัวละคร CJ อยู่นะครับนะนี่ก็จะเป็นรถพยาบาลของ Japan เขานะครับนะรถพยาบาลใช่ปะ คงใช่แหละ รถพยาบาลของญี่ปุ่นนะครับเราลองมาดูรถอื่นๆซิว่ามีรถคันไหนน่าขับบ้างนะครับนั้นในเมือง Japan นี่มีนี่ด้วยบอนเชส มีอะไรอีกอะ เบลด มีคันนี้ด้วย รถใหม่ มีอะไรอีกรู้สึกว่าจะมีเยอะนะครับนะมีเยอะอยู่ นี่มีคันลายอนิเมะด้วยโคตรสวย โอเคครับผมเราไปขับรถเล่นก่อนดีกว่านะครับนะไปะนี่ผมจะไปคันนี้เลยละกันคันนี้สวยมากนะผมเลยโคตรชอบ นี่ดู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  นี่ เย็ด ลดเสียงนิดหน่อย โอเคหวังทุกคนจะได้ยินเสียงพูดของผมชัดนะครับนี่ เราจะพาไปทัวร์เมืองเจแปนกันนะว่าเป็นยังไงนะครับนะ ซึ่งมันอาจจะแหลกนิดนึงนะเพราะว่าไม่รู้ด้วยมันแหลกอยู่แล้วอะ น่าจะเป็นตัวเกมสเปคสูงที่จะเล่นได้นะครับนะ อันนี้ขนาดผมว่าผมก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ยังแหลกอยู่เลย แต่ของผมก็ไม่ได้สูงมากนะของท่านผู้ชมถ้าเกิดสูงๆก็อาจจะเล่นได้ลื่นนะครับอันนี้ผมปรับกราฟิกเต็มเลยเปล่าวะผมก็ลืม กราฟิก ไม่ได้ปรับเต็มนะ ปรับเป็น High Advanced แล้วก็ Distorted ช่างแม่ง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับนะ เป็นไง โคตรสวย เยสเมือง Japan ว่า หลงรักเลย ดูดิ เขาลง mod มาละเอียดจริงนะครับนะ คือสวยจริงอะไรจริง นี่มีน้ำด้วย อันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้พูดความจริง <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อวย อันนี้ไม่ได้อวยนี่ ประมาณนี้นะครับนะ เย้เคใบบัว นี่สำหรับผมคือผมมองว่าสวยมากๆเลย แต่ผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันตัวละครมันท่าเดินของตัวละครมันค่อนข้างที่จะเดินช้านะครับ แล้วก็หนืดๆยังไงไม่รู้อะตัวละครมันอะ ถ้าเป็น CJ มันจะดูเดินลื่นกว่านี้นะแต่ว่าผมรู้สึกแปลกๆกับการเดินตัวละครนะแต่ไม่เป็นไรนะ ใครชอบก็โหลดนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดแค่นั้นเอง อันนี้เข้ามาคือเห็นมันสวยดีเมืองมันแบบน่ารักมันสวยนะครับนะ สวยงามโคตรก็เลยเอามาแชร์นะเอามาแจกให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกันนะ แชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้สึก <laughs> โอเคขอรถก่อน นี่ in Japan in Japan เราไปดูที่อื่นนะว่า ตรงอื่นเป็นยังไงบ้างในเมือง Japan อุ้ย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 โอเค ขออนุญาตปิดนี่ก่อนโอเคปิด feedback ก่อนมันจะได้ไม่สั่นนะเครื่อง เวลาขับไปชนนู่นนนนี่ นี่เราลองทัวร์ซึ่งผมเห็นที่ผมเห็นมามันจะมีหอไอเฟลด้วยนะครับนะ นั่นไงนั่นไงหอไอเฟลเห็นปะไม่รู้ใช่ มันไม่ใช่หอไอเฟลดิ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าหรือเขาเรียกว่าหอไอเฟลวะแต่ที่ผมจำได้มันคือหอไอเฟลแต่หอไอเฟลมันอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอวะ นี่ ประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งมันไม่สามารถขึ้นไปได้นะมันเป็นที่โชว์เล่นเฉยๆนี่ ตามป้ายก็จะมีพวกอนิเมะนะครับนะ ติดตามถนนตามอะไรตามตึกอะไรประมาณนี้เนาะ บอกเลยโคตรสวย มีต้นก็มีต้นซากุระนะครับนะ เต็มเลย แล้วก็มีต้นไม้เขียวๆอยู่ด้วย นี่นะ รถคันนี้ก็ได้ใจจริงๆนะรถคันนี้คือแบบได้ใจผมไปเลยวะ โอเค ประมาณนี้นะจริงๆมันมีรถอีกเยอะเลยนะ แต่ผมขี้เกียจหา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะมีอาวุธไหมนะครับนะ ผมไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่า โอ้ยกดผิดอีกแล้วเวนเออ อาวุธเหรออาวุธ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  อาวุธรู้สึกว่าจะไม่มีนะเขาไม่ได้ลงอาวุธไว้นะดูเหมือนเขาจะไม่ได้พวกสายชอบอาวุธเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมเนาะ ขับรถต่อเราจะไปทัวร์เมืองกันต่อนี่ ยิงปืนได้เหมือนเดิมเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปตรงไหนวะที่มันผมเห็นนะ ตรงไหนผมก็ลืม <laughs> ตรงไหนผมก็ลืม ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะตรงนี้นะ ผมเห็นคือมันสวยมากเลยนะครับนะมันเป็นแบบว่าป้ายใหญ่ๆแล้วก็มีอนิเมะ ใครพวกสายชอบอนิเมะหรือชอบเมืองญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วผมคิดว่าอันนี้ก็ทุกคนอาจจะชอบนะแต่ว่า ต้องสเปคอาจจะสูงนิดนึงนะครับนะ แต่ผมโคตรแหลกเลยแต่ท่านผู้ชมอาจจะเล่นได้ก็ได้นะถ้าสเปคสูงอะนะ แม่งแบบจะหลุดให้ได้เลยมันค้างๆกลัวหลุดชิบเป่งเลย โอ้ โห แต่รถคันนี้ผมชอบจริงว่ามันได้ใจสุดๆเลย ลบลบลบ ตอนนี้ in Japan ครับผมทัวร์ Japan ทัวร์ Japan น่าบอกเลยว่ามีรถเยอะนะใครสนใจนี่เอาไปนั่นได้เนาะ ส่วนลงวิธีลงก็ไม่ยากนะครับนะ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยดิ มันต้องเปลี่ยนตาม GPU นะครับนะถ้าเกิดใครทำเป็นก็จะเป็นเลยนะแต่ถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวจะมาสอนก็ได้นะเผื่อคนเขาไม่เป็นจริงๆอะเนาะ ผมก็เข้าใจแหละ เดี๋ยวจะไปสอนก็ได้ โอเคโอเค ตรงไหนวะนี่เยดู ข้างๆโอเยสอะไรวะเนี่ยอนิเมะเรื่องอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้เป็นติ่งอนิเมะมากมายนะเคยดูก็แค่ไม่กี่เรื่องแล้วดูแบบจริงจังผมไม่ได้เป็นพวกติ่งอนิเมะเท่าไหร่นั่นแหละคือดูนะแต่ก็ไม่ได้ดูแบบว่าจนบ้าคลั่งกันเยอะนะแต่ว่าก็ชอบแหละก็หลงใหลอยู่นะครับ <laughs> ก็พอแค่เสพพอหลงใหล ไม่ใช่มันไม่ใช่มุมนี้นี่หว่าผมเดาผิด มันจะเป็นมุมไหนสักมุมไปแหละ แหมเราขับทัวร์ไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องทัวร์เมืองเยอะเนาะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นี่มัน Japan ไม่ใช่เหรอถ้ามันมีธงสหรัฐอเมริกา ทำไปได้ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจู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  แหมข้างหน้าแน่ๆตึกที่ผมหมายถึง โอ๊ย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  โอ๊ยผมกดผิดอีกแล้ว มันไม่ได้อยู่แถวๆนี้วะ หรือมันอยู่แถวๆถ้ำวะผมก็ลืม ไม่เป็นไรก็แล้วกันนะครับน่าเดินเดินทัวร์ไปเนาะ โอเคใครสนใจก็เอาไปเล่นได้นะเอาไปหาได้เนาะเป็นเมือง Japan ซึ่งมีเสื้อผ้าแบบ Japan ให้แต่งเยอะแยะมากมายนะครับนะ สามารถไปแต่งกันได้เนาะ โอ๊ยไอ้เชี่ย ขออภัย <laughs> มันโคตรเท่คันเนี้ย โอเค ซึ่งถามว่าลง mod เพิ่มได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าลงได้นะลง mod พวกจิปาถะเพิ่มได้นิดหน่อยนะครับนะแต่ถ้าเป็นลงรถคันใหม่เลยอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือผมไม่รับประกันนะว่ามันจะไม่หลุดนะครับถ้ามันหลุดก็ต้องแก้กันเองนะครับเนาะ ผมก็ไม่ได้อะไรมากมาย นี่ตึกที่ผมหมายถึงอันนี้นี่ ตึกมันอยู่นี่นี่เองหาตั้งนานนี่เป็นไง โคตรสวย ประมาณนี้นะครับนะ นี่ ก็เป็นเมืองเจแปนเนาะ นี่แหละตอนนี้ผมเห็นตรง cutscene ตรงคลิปที่เขาโปรโมทนะครับนะที่เขาเล่นให้ดูนี่เห็นตึกนี้ก็คือแบบโคตรสวยเลยแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรก็มีนะครับนะ นี่เป็นตึกอะไรไม่รู้อะ แต่ที่รู้โคตรสวยอะหญิงโคตรน่ารักอะเนี่ยดิผู้หญิงบนตึกอะ <laughs> ไม่รู้จากเรื่องไหนนะครับนะหรือว่าเป็นสมมติขึ้นก็ไม่รู้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ mod เมืองเจแปนนะผมก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครสนใจเรื่องรถหรือว่าเรื่องอะไรว่ามีเยอะแค่ไหนก็ลองโหลดไปสืบหากันเอาเองนะครับนะผมก็มีรีวิวให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่จะรีวิวให้สักอีกนิดนึงแล้วกันเผื่อคนอยากรู้จริงๆเนาะ แต่บางคัน กดไปแม่งอาจจะหลุด <laughs> ไอ้เหี้ย เบลด มีอะไรอีกไหมบัฟฟาโล มี โอเคประมาณนี้นะครับนะเอ้ยมีคันนี้ด้วยมีคันนี้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวผมลองขับคันนี้ให้ดูดีกว่า โอเค นี่ลองคันนี้ลองคันนี้คันใหม่คันใหม่อันนี้เป็นลายอนิเมะเลยนะ ซึ่งรู้สึกว่าจะมีหลายสีเนาะ ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะขับทางขวานะครับนะดูดิ ญี่ปุ่นขับขวานี่เหรอคนนี้ผมไม่รู้นะก็คือขับขวาเหมือนประเทศไทยเลยนะครับนะนี่เห็นปะเขาขับฝั่งขวานะ หรือว่ามันขับฝั่งขวากันอยู่แล้ววะแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไม่รู้วะ ไม่รู้ดิก็จำได้ว่ามันจะขับฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอวะถ้าเป็นเกม GTA แบบไม่ได้ลง mod อะ แต่นี้มีเขาขับขวานะเอ้ยเดี๋ยวลองดูคันนี้ลองดูคันนี้คันข้างหน้าเรา เออเนี่ยเขาขับขวาเขาขับขวากันถ้าเป็นรถแบบไม่ใช่เนี่ยแต่เป็นรถญี่ปุ่นถ้าเกิดเป็นรถที่ลง mod ญี่ปุ่นเขาขับฝั่งซ้ายนะครับนะเอ้ยไม่เขาขับฝั่งขวาถ้าเกิดรถไม่ลง mod จะขับฝั่งซ้าย โอเค โอเคไม่เป็นไรนะ เอาง่ายคือมันขับคนละฝั่งโอเคประมาณนี้เนาะ เฮ้ยนี่เป็นชิงช้าสวรรค์ลองไปโอเคผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเมืองเจแปนนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดพร้อมเครดิตไว้ให้นะครับนะสนใจไปดูได้เลยโอเคบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ไปละจุ๊บๆนี่ เมืองเจแปนเอาจริงผมก็ชอบอยู่นะ <laughs> สรุปชอบหรือไม่ชอบวะเนี่ยก็ชอบชอบชอบก็ชอบอยู่แหละโอเคครับผมบ๊ายบายไปละ